อ้าวฟันธรรมดาไปครับ นี่บินมาแล้วเคาน์เตอร์ช็อคนี่นี่ นี่ไง นี่ตีธรรมดา เฮ้ยลูฟี่อย่ายุ่งลูฟี่มึงตายไปก่อนนะครับนี่ตายอีกตัว เอาละเคาน์เตอร์ช็อค โอ้โห 24,000สวัสดีครับ มาอยู่เกม One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้จะมารีวิวเรานะครับ นี่ The ลอว์เดรสโรซ่า นะครับ ใช้ Attack 70% นะครับ ติดป้องกันไป 600 เหมือนเดิม แล้วก็ ซับนะครับ 5 แท็ก ใช้ 6 ไม่ได้ครับ เอารอมันขึ้นมา ซับก็ 161 นะครับมาเกมแรกดูไปกันเลยครับ ในแรง S บวก มาครับเกมที่ 1 ไปครับ ดอท1ทีครับ สายวิ่งนะครับ ก็เล่นตามสไตล์สายวิ่งครับ ไปกลางก่อนดีกว่าไหม แต่ผมไม่ชอบเปิดให้เพื่อนนะ ตัวเราก็บางอยู่แล้ว ไปครับ ดอทอีกที โอ้รอมันมาแล้ว เอาสิ เคาน์เตอร์ช็อคครับ ตั้งไว้ก่อน นี่ครับช็อตวืดครับ โอ้โห ท่าไม่ค่อยดีครับ เปิดเกมแรกมาเขา skill ก็วืดนะขอไปตั้งหลักก่อนนะครับ วนสักรอบนะครับ รอ skill cooldown มันเป็น step นะครับ ขึ้นเรือไปเลยครับไป โอเค ตื้อดึงนั่งเรือเล่นนะครับ <laughs> วิโอ้โห อย่างนี้ต้องขโมยหัวใจนะครับ รูมปังโอ้โหโดนสวนนะครับล้มนะครับผม ไม่เป็นไรเขาติดสถานะนะ อุ้ยโอ้โหกระบวนท่าก็สู้ไม่ได้ นี่ก็ตั้ง เคาน์เตอร์ช็อคนี่เป็นไงเป็นไงครับฟันธรรมดาก็ตายได้โอ้โห เก็บซากให้ รูมนี่ไงขโมยหัวใจมาโอ้ยเมื่อกูก็ตาย เร็วรีบเกิดมาลุยต่อครับติดบูทด้วยโอ้โห ช้าไปก้าวแล้วพวก เดี๋ยวซี่เดี๋ยวซี่ ท่านแน่หนวดขาวว่าไงพ่อ เคาน์เตอร์เรา นี่โอเคยังโดนครับไม่วืดไม่วืดนี่รุมซ้ำมาอีกทีนึง ยังไง อะไรชาร์จกันนี่ตีธรรมดา <laughs> มันหมดยุคของพ่อแล้ว แกก็ไปนอนนะพ่อ <laughs> ไปครับไปกลางต่อ เจอใครอีกเนาะโอเด้งโอเด้งโอ้ สู้ไม่ค่อยไหวนะสายสีเขียวงั้นเรายึดเนียนครับนี่ <laughs> เอา skill เขาวืดครับ รูม โอ้โหเราก็วืดครับ เฮ้ยนิกะก็มาอีก โอ้โหสองคนเนี่ยเพื่อนกูไปไหนหมดเนี่ย ดู โดนชิงธงไว้ง่าย เคาน์เตอร์อุ้ยไม่เอาดีกว่าอุ้ยโอ้โห โอ้โห อย่างนี้ต้องเคาน์เตอร์ช็อคนี่เป็นไงไม่มีใครโดน รูมปุ้งโอ้โหชนโอเด้งเข้าไปครับกูล้มได้ไงวะเนี่ย ชึบดอนหนึ่งทีฟันฟัน ฟันนี่นี่นี่ เป็นไงสเต็ป รอเคาน์เตอร์เสร็จฟันเข้าไปฟันธรรมดาเอ้ยแพ้เนี่ยแพ้เนี่ย ชนะแล้วนี่ไงรุมอีกทีนึงชนะอยู่ โอเคเรารอนิกะให้อยู่ตรงนี้ไว้โอ้โหจบเกมแรกสวยๆครับลอว์เดรสโรซ่า มันแรงอยู่นะถ้าเคาน์เตอร์มันอะ ตีก็แรงตีธรรมดาโอเคไปดูผลงานครับ โอ้โหผมคิวไป4ตัวครับยึดไป2ไปดูเกมต่อไปดีกว่าครับผม มาครับในเกมที่2กับด่านเดิมนะ ดอทหนึ่งที โอ้แต่มันแรงมากเลยนะท่ามันนะเนาะ แต่มันเล่นไม่ได้แล้วไง ตัวสมัยนี้มัน passive โกงๆเท่านั้นเลยไง โอเคยึดไปก่อนครับ ไปกลางดีกว่า โอ้โหอาคาครับ ไม่เป็นไรครับ3รุม1ไปเลยครับนี่เป็นไงรุมอย่างลูกผู้ชายครับ นี่โอ้โหเรียบร้อยแตกครับอาคา เจอ3รุม1ครับ <laughs> เฮ้ยเคาน์เตอร์ช็อกก่อนครับตั้งนี่นี่ นี่ครับเรือก็วืดไปผม มาไงอินาซึมะไม่เตะบอลนะเพื่อนนี่ไง ฟันเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหจอดครับ หลบ skill บิ๊กมัมก่อนนะครับ อุ้ยโอ้โหโดน 5,000 เป๊ะเลย โดนได้ไงวะ มาครับจังหวะนี้ต้อง รูม โอ้โห โอ้หน้าตายอยู่อะกู มาครับ อ๋อมีคนขึ้นเรือเนียนมาครับด้านข้าง ต้องหาทางสกัดกั้นเขาก่อนนะ เฮ้ยอย่าเข้าไปงั้นนี่อุนติตายนะเรียบร้อยครับ อุ้มโอ้โหเราก็วืดเหมือนกันเคาน์เตอร์ซับเมื่อไหร่นี่ฟันธรรมดาธรรมดา เอาละเคาน์เตอร์ช็อค โอ้โห 24,000โอ้โหโคตรแรง โอ้ นี่ตัวสเต็ปจริงไหมเนี่ย นี่ฟันนามินามิเหรอมึงจะเล่นระยะไกลกับกูเหรอหลบก่อนครับ ดุม นี่ชนเข้าไปโอ้โหทำไมกูกระเด็นมาเองวะเนี่ย อ้าวแข็งอย่างนี้ก็ฟันธรรมดาครับชึกหนึ่งครับ แล้วก็ดอสสวยๆครับนี่เป็นไงอยู่ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณโอ้โห แล้วกูก็ตายเนี่ยทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ <laughs> มาครับรีบเกิด เจอนิกะที่เคยตายทุกทีนะครับผมแต่มันก็ฆ่าคนอื่นได้นะ อย่างไอเวนเนี่ยนี่นะรู้ไปก่อน ระวังนะครับจังหวะนี้อ้าวฟันธรรมดาไปครับนี่ครับแตกครับโอ้โหมีนิกะสตันให้ ทำดีมากเพื่อน ทำดี ลุยครับนี่ไป อยู่กลางวงครับเคาน์เตอร์ช็อกครับ ไม่โดนใครเลยครับว่ากูกระเด็นมาอีกโอ้โห ดอทหนึ่งทีสวยๆครับ ขโมยหัวใจมาหน่อยนี่ บิ๊กมัมมาตายไปมึงเฮ้ยเกมนี้น่าจะแพ้ว่ะ ไปไม่ทันนะครับ มัวแต่สนใจกลางนะผมวิ่งมาตรงนี้ไม่ทันนะถึงมาทันก็มีนามิกันนะครับ โอเคนะครับต้องยอมรับความแพ้นะครับเกมนี้ แพ้แบบงามๆโอ้โหคิวไป4นะครับนี่มันสายวิ่งจริงหรือเปล่า ไปดูเกมต่อไปครับ มาครับในเกมสุดท้ายโดดลงไปเลยนี่ด่านนี้ก็ มีลุ้นนะครับด่านนี้ ไปครับ ผมชอบเล่นสายวิ่งนะมันวิ่งไวดี ดึงไปก่อนครับนี่ไม่ไปกลางหรอกเดี๋ยวกูตาย <laughs> เอาตรงนี้ก่อน อ้อมสักนิด มีใครอยู่ไหม โอเค เฮ้ยลูฟี่ นี่ลูไปก่อนครับเฮ้ยกดเคาน์เตอร์กดเคาน์เตอร์นี่ไงเคาน์เตอร์ช็อคครับฟันธรรมดานี่ ลูฟี่บุกเหรอ ไม่ได้แดกหรอก ดึงธงก่อนครับนี่ ไปครับเจอเป้าหมายอีกหนึ่งครับซากแล้วด้วย ลูม โอ้โหวืด มันก็ไม่วืดนะโดนอยู่แต่มันไม่ตาย ตีธรรมดาอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ยวาร์ปโอ้โห เฮ้ยโอ้ดอทอีกแล้วนี่ไงนี่มันจะไปไหน มึงเซียนกระบวนท่าเหรอเฮ้ยโอ้โหบินมาจากไหนเรียบร้อยครับกลับหลุมผม มันบินมาจากไหนวะ เร็วรีบเกิดโอ้ บิน <laughs> มาจนกูตายโอ้ เดี๋ยวกูจะแก้แค้นมึงมาหยุดบูทแล้วด้วยมา มึงตายมึงบินชนกูใช่ไหมเมื่อกี้ มามึงจะไปไหน รูมอุ้ยโอ้โหเจอกระบวนท่า เจอลูกโหนมัน บินมาแล้วเคาน์เตอร์ช็อกเลยนี่ดักทางครับ ตีธรรมดาไป ตีไปนี่โอ้บักล้มอีกนะดูมันยืนล้ม โดดดอทหนึ่งทีสวย นี่ไงนี่ตีธรรมดา เฮ้ยลูฟี่อย่ายุ่งลูฟี่มึงตายไปก่อนนะกันนี่ตายอีกตัว <laughs> ไง โอ้โห เข้ามาให้เราฆ่าแบบงงๆนะครับลูฟี่ <laughs> พี่อย่าเซียนกระบวนท่าไอ้น้อง ไป เฮ้ยแชงนะหลบก่อนนะเนี่ยหลบมุมก่อน นั่นไงหลบไม่พ้นอีกโดน รูม โอ้โห คว้ามาไม่ได้ครับหัวใจ งั้นเราก็มายึดตรงนี้ โอ้โหโดนไอ้เหี้ยหมุนจอไม่หมุน โอ้ยมาบิ๊กมัมมาก่อนนะครับ20 วิลุยครับ Laser Beam ไปนี่เป็นไง อย่าอะไรกับกูนักหนาเนี่ย Fireball เรียบร้อยแตก ไปแก้เกมก่อนนะครับบิ๊กมัมไป โอ้8 วิ 7 วิเอาตรงนั้นให้ได้ช็อตคิงไปก่อนครับ ดึงสิหนูดึงดึงโอ้โหดึงครับมีควีนนะครับเลยชนะตานี้ โอ้โหสวยๆนะครับ ไม่เอาบิ๊กมัมมาก็คงไม่ชนะ โอ้โห ไปดูผลงานกันเถอะครับผม เฮ้ย เบบี้ไฟ91แล้ว โอ้โหคิวไป5ตัวนะครับยึดไป4สุดยอดนะครับรีวิวรอวันนี้เดดโรซ่า เมื่อก่อนนะเล่นดีนะเล่นมันตัวเนี้ย โอเคครับงั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายครับผม